สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาสอนการตัดแผ่นเหล็กนะครับผมโดยใช้หินเจียแล้วก็แผ่นตัดครับผม แผ่นตัดเอ่อใช้ขนาด ขนาดขนาดขนาดกี่ ไม่ใช่เอ่อสิบเอ่อร้อยเจ็ดแผ่นเจียร้อยเจ็ดคูณหนึ่งจุดสองคูณสิบหกมิลนะครับผม อันนี้เพื่อช่างลงมาดู YouTube กันนะช่างลงยังไงเนี่ย ปิดล็อกโอ้ยมันจะสะบัดเนี่ยเฮ้ยลงแตกเนี่ยใช้ได้เนี่ยเอาได้เออช่างลงใช้ได้ผมแต่ถ้า ถ้าได้เจอแผ่นผิดปกตินะผมอันนี้อันตรายครับผมแต่ห้ามล็อกเลยนะผมช่างลงต้องมืออาชีพนะอันนี้ว่าไม่ได้นะเราจะตัดเหล็กขนาดหกคูณหกความหนาความหนาเท่าไหร่นะสี่มิลลิเมตรนะครับผมความหนาเออไม่ใช่ความหนาเท่าไหร่สี่แหละเออไม่ใช่สี่สี่หรือสามไม่ใช่ไม่แน่ใจว่าสี่หรือสามนะนี่นี่เราตอบช่างลงอันตอบสามสี่ฮะสี่ไหนสี่สี่ไหนหกคูณหก ข้างล่างสี่อะไรนี่นี่ที่ตัวต่อ สามมิลเท่าเดิมสามมิลครับผมตัดเหล็กขนาดสามมิล ไม่จะตัดยังไงปกติเราจะใส่แนวนอนแต่คราวนี้แผ่นใหญ่เราจะมาตัดแบ่งแผ่นให้เท่ากับแผ่นนี้ครับผมแผ่นนี้ตัดได้บ้าง เดี๋ยวเราจะตัดแนวไหนครับผม ไปไหน ได้ได้ลองนะครับผมลองเทียบตื้อทางตื้อติดหัว ทางนี้ทางนี้ตื้อไปไหนคือว่า ได้อยู่ที่สองข้างครับผม สองข้างขนาดซ้ายครับผมขนาดซ้ายโอเค